หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ประกาศรายชื่อของนักเตะตัวจริงที่จะมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยทั้ง 23 คนในการแข่งขันศึกฟุตบอลอาเซียน AFF ซูซูกิคัพ 2016 นะคะ ล่าสุดนี้ทางโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้บอกว่าจำเป็นที่จะต้องเพิ่มนักเตะอีก 4 คนเพื่อที่จะมาเป็นตัวสำรองค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นการเรียกนักเตะเข้ามาเสริมทัพของซิโก้ที่น่าจะถูกอกถูกใจแฟนกีฬาชาวไทยอยู่พอสมควรเพราะว่ามีรายชื่อของชาริล ชัปปุยด้วยนะครับนักเตะจากสโมสรสุพรรณบุรี
ค่ะ
FC ครับ
ครับซิโก้บอกนะครับว่าสาเหตุที่ต้องเลือกผู้เล่นมาเพิ่มเติมเพราะว่าเกมก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอาเซียนคัพนั้นมีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเจอกับทางออสเตรเลียนะครับซึ่งก็มีโอกาสที่ผู้เล่นอาจจะได้รับอาการบาดเจ็บได้จึงต้องมีการดึงตัวผู้เล่นมาเสริมสำรองไว้ก่อนนะครับกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินเสริมเข้ามา 4 คนมีณัฐพลมาลาพันธ์นะครับกองหลังจากชลบุรี FC มีศิวพงษ์เจริญศิลป์มิดฟิลด์จากสโมสรศรีสะเกษ FC นะครับชาดูชับปุยกองกลางจากสโมสรสุพรรณบุรี FC และเจนรบสำเภาดีศูนย์หน้าจากสโมสร BC เทโรศาสนะนะครับ
ครับ4รายชื่อก็ถือว่า2รายชื่อนะครับที่ถูกเรียกมาใหม่ก็คือณัฐพลมาลาพันธ์แล้วก็ศิวพงษ์เจริญศิลป์นี่ก็ไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับโดยทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลอาเซียนซูซูกิครับระหว่างวันที่
ค่ะ
19 ถึง 19 พฤศจิกายนนะครับถึง 17 ธันวาคม 2559 โดยในรอบแบ่งกลุ่มอยู่ในกลุ่ม A นะครับร่วมกับฟิลิปปินส์ที่เป็นเจ้าภาพสิงคโปร์และก็อินโดนีเซียไทยเราจะแข่งขันวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับเป็นนัดแรก
ครับ ก็เดี๋ยวได้ผู้เล่นครบแล้วนะครับซิโก้เองก็บอกนะครับว่าจะนำทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปร่วมแสดงความอาลัยด้วยนะครับก็จะได้เห็นนักฟุตบอลทุกคนนั้นไปทำภารกิจนี้นะครับ
ค่ะ